สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมเย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมซึ่งอาจจะตรง หรือไม่ตรงก็ได้นะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ใครนะคะอยากสนับสนุนช่องคุณสามารถกดดูโฆษณาหรือกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์นะคะ หรือใครนะคะอยากกดเอ่อสมัครสมาชิกนะมี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ทีนี้ใครอยากเอ่อสนับสนุนช่องนะคะ ก็คือกดสมัครสมาชิกทาง YouTube แล้วก็แคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์ได้นะคะ หรือใครจะฝากถวายดอกบัวนะคะ ให้พระแม่ลักษมีในรอบวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เมษายนนี้นะคะ ทักทางไลน์นะ ฉันรู้ว่าตอนนี้เธอดูมีความสุข เธอดูแฮปปี้กับตัวเองมากๆเลย แล้วเธอก็เหมือนเธอเป็นเธอในเวอร์ชั่นที่มีความสุขมากขึ้น ทำอะไรตามใจตัวเองมากขึ้น อยากไปไหนก็ได้ไป ผจญภัยกับตัวเองไม่ต้องรออะไร เธอมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งฉันก็ดีใจแหละที่เธอได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยที่ไม่ต้องมานั่งปวดหัว เธอแบบดูเหมือนสนใจตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้นน่ะ แล้วก็นิ่งกับฉันไปเลย ซึ่งนิ่งอะมันก็ดีในบางครั้ง แต่มันก็ไม่ควรนิ่งขนาดนี้ไง มันทำให้ฉันรู้สึกว่า หรือว่าเธอจะปล่อยมือแล้ว แต่ในขณะที่ฉันเองยังไม่ได้อยากปล่อยมือ ยังอยากวิ่งไล่ตามความรักความสัมพันธ์นี้อยู่เลย เพราะตอนนี้เธอรักตัวเองมากๆ ไม่เป็นไร เธอรักตัวเองไปเถอะ เดี๋ยวฉันหน้าที่รักเธอให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง อาจจะฟังดูลิเกไปหน่อยเนาะ แต่คือแบบ ฉันได้คิดมาดีแล้วว่า เธอคือคนที่ใช่จริงๆ เราก็ไม่อยากจะสูญเสีย ถ้าฉันต้องเป็นฝ่ายง้อหรือเป็นฝ่ายพยายามบ้างก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เพราะที่ผ่านมาเธอก็พยายามมามากแล้วจนถึงเกิดการมีกำแพงขนาดเนี้ย มันก็ไม่แปลกอะนะถ้าคนที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวจะท้อเป็นอะเนาะ ซึ่งฉันก็พยายามจะดึงเธอกลับมาให้ได้แหละ คือมันอาจจะดูเห็นแก่ตัวเนาะ แต่ว่าถ้ามันยังทันฉันก็อยากทำนะ รู้ว่าเธอคงจะเสียใจมากๆอะ ที่ผ่านมามันคงจะเสียใจ คงจะเหนื่อย คงจะรู้สึกนอย แล้วก็ไม่ได้อยากอะไรคาดหวังอะไรอะ ดูมีความสุขกับตัวเองแล้วอะ แต่ แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็อยากให้ฉันเป็นส่วนหนึ่งในความสุขของเธอด้วยอะ อยากให้เรามาเริ่มต้นกันใหม่ ดูแลรักษาหัวใจกันใหม่ ฉันเป็นคนดูแลรักษาหัวใจเธอก็ได้ คือแบบอะไรก็ได้ที่เธอให้โอกาสอะ คือต้องการแค่นี้เลย แล้วฉันก็อยากจะบอกเธอว่า ถ้าเธอให้โอกาสฉันนะ เธอจะไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะฉันเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวมาก มั่นคงมาก แม้ว่ามันจะอาจจะเริ่มต้นช้าหน่อย แต่มันเป็นความช้าที่มั่นคงนะ รู้สึกตัวช้าไปนิดนึงเอง อาจจะไม่นิดก็ได้ แต่ก็ขอโอกาสได้ไหม ว่าอยากไปต่อกับเธอจริงๆ เนี่ยคือสิ่งที่อยากบอกเลย นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีธนูเด่นมากเลย ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีกุมค่ะ แล้วก็ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ถ้าจะคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย